สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำหลวงปู่ทวดมาให้ได้รับชมกันนะคะ เออนี่ค่ะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ ทุกคน ด้านหลังเป็นตัวหนังสือสวย หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ งามนะคะ งาม ปีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่รู้ว่าเก่านะ เก่ามาก เก่า งามเลยค่ะ นี่ อันนี้ด้านข้าง สวยสวย หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด นี่ งามมาก อันนี้ใต้ฐาน สวยงามค่ะ สวยงามค่ะพี่ๆ สวยงามค่ะ